แล้วตอนแรกมึงไม่รู้
ตกใจโตะแม่งกระดกได้ด้วย
มึงไม่ผิดแต่อย่างพี่กรณ์อ่ะ
จั่ว จั่ว
บอกแล้วกูถามพี่กรณ์แล้วว่ามันจะเอา
ผ่าน
ไม่ไอที่อีกล็อตนึงอ่ะที่จะสั่งอ่ะที่ถือว่าจะสั่งมาในนามร้านเอาไว้
ไหม
ไว้
แจกลูกค้า
จั่วควิกชิล
มันไม่เกี่ยวกัน
ไม่กูหมายถึงว่าอย่างไอ้
สกิลเบตตี้จั่วหนึ่ง
ที่กูสั่งมา6 กล่องอ่ะเพราะว่า
เอามือยัดโซ่ใบหนึ่ง ลาก่อนที่อยู่ในโซ่ไป
มันเป็นสูตรเพราะว่ากูสั่งจากพีใช่ป่ะเพราะว่าพีมันได้เงินแน่
เชียอย่างไวเลย
ทีนี้กูก็ลงตังค์ไปแค่อีกนิดนึงเพื่อแบบว่าเอาของมาตั้งหน้าร้านเพราะร้านเราอ่ะคนมาไม่
8,000
เฮ้ย
เยอะ
เอ้ยนกมาแล้วขันเลย
ขายเยอะ
เข้าใจอยู่
จั่ว
น้องพีเจียน
ก็เลยสั่งมาแค่อย่างกล่อง
โอ้ จะฆ่ามันยังไงวะเฮีย
ไม่อยาก
เล่นแบบเบเบไปก่อนแล้วกัน
สองร้านเราดิ
นี่ใช้คนไม่เหรอ
อะไรวะ
ไม่เจอด้วยสัส
เอาอ่ะ
เท่าไหร่เอาอีกเท่าไหร่
เออ22 บวก 8ไอ้เอา20 30 35
ปล่อย
ไปไหนก็ไปไปใต้กองกัน
ตี
เราอยู่บนเราไม่ได้ไปกับเขา
เข้าเลยพี่
พลังข้างจั่ว
พลังเข้าไป
อ๋อ 22เท่ากันนี่คุณ12ก็12นี่
ตี
กะเข้าสู่
ผ่าน
อะไรไม่เข้าอะไร เราอยู่12นี่12
แจ็คกะลีนสกิล
คอนเทนต์นี่รออะไร
7
คอนเทนต์นี่รออะไรโจก่อน มีการในมือ2ใบ
มีกี่ตัววะ2ตัว
เสร็จแล้วก็ซื้อพี่เลย
ไอ้นี่1ตัวแน่นอน
จั่วกัน1ใบ หลังจากนั้น เทคนิค เห็นชิ ไหนวะ ตึ๊บ
แล้วก็มือยัดโซ่ไปหนึ่ง
ตึ๊บ
เอาไว้ใน
เรามาคุยกันอีกรอบแล้วกันนะเดี๋ยว นี้ชิ
แล้วก็เปิด5หา3ไม่มี
อ๋อที่ใดด้วยไง เท่าไหร่วะ
แวนเลดี้9,000
ทำไมชอบลุ้นจังวะ
ต้องโดนแหละปล่อย
ก่อน
ไม่มี ปล่อยข้างกันไป
รับไปรับกำไป
เก็บไว้เล่นก่อน
ผ่านเลย
ไปเลย32
จั่ว
ไป
ใบนี้ก็ได้วะ
ลง ลงไปใต้กองไปไม่ต้องเราจะไม่คุยกัน นะเหรอเท่าไหร่วะ
ยังไงก็ไถแดมมันได้ไม่เยอะ
แรงไม่ได้เพราะนี่เป็นคอนเทนต์19 29 อ่ะตี
แว่นนี่แหละแค่นี้
เข้าครับ
เฮ้ย
พลังแวน
เฮ้ยไม่
ได้แล้วที
เอาไว้จุด
ตีข้าง
ชาร์จสอง
พันเทิร์น
เฮ้ย19 29 29 บวก 8 37
เอา
เออ
อ่ะ
มันจะหมดไปนะแก
เดี๋ยวนะ
เซวันจะสองทำไม
เวนทีนี้ก็บักแล้วบอร์ดกู
เปลี่ยนเอ็กเซลเป็นสเตท
ทำไงวะ
เข้า
อันนี้
ลบ
22,000เลยเนี่ย
สาม ดึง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 เทคเลย
ตัว
เดียท้าย
มีท้ายด้วย
เดียท้ายได้ ผู้แข่งต่ำกว่า8,000
ขอสามตัว
นี่ลบหมื่นเอาบอร์ด
หมื่นแค่ตัวมัน
ตีเท่าไหร่อ่ะก็ลบหมื่นก็ 2,000 2,000ก็
สามตัว ก็
ตี 22
10
มาเกดอบวก5,000ทุกตัว
ก็
ทำเทคมาเกดอไอ้นี่ตัวหนึ่ง
2 22 32 อีนี่ อ๋อ
ไอ้นี่แวนกับมันบวกหมื่นแล้วก็
ได้ สอง
ครับฮะ
โดนเทคเอา
สามได้สอง
เอานี้ไปเลย
ตัวนี้เข้าโซ่
ขอลูกเต๋าหน่อย
ไม่ได้ห้ามใช่ไหมเออ
ไม่เอา เอามาหมดเลย พลังมาจุด
เดี๋ยวดูให้
เออ
ไม่มีแล้ว
น่าเสียดายที่มันไม่มีต้องเล่นไอ้นี่
ถามอะไรด้วย
สามได้
ไปก่อน
อะไรด้วยพลังใครเราเรียก
พลังข้าง
พีเจียนไปไหน
10 บาท บาท
แวนเปิดที่สอง
สองได
แจมแจมเลยแล้วอ่ะ
เลย
พลังโรเดียน
มีอะไรนะมีโปรเทคหนึ่ง
ยิง
ที่เหลือก็
22 เป็น 27
นึกเอาเอง ที่เหลือก็นึกเอาเอง
เออนั่นดิ ไม่นึกแล้วตอนนี้
37 เอ้ย3ใช่37
จะตายก็ตรงนี้แหละ
33
อัตกะหนึ่งใบ
ไอ้ 32ดิ32
หนึ่งใบ
กาดผิดหมดเลยนี่หว่าเกมนี้เชย
ไม่ขึ้น คนนี้ครับเอาการ์ดจากในกองหนึ่งใบลงเก็บ
เรียนเก็บหมด เหลือ2ใบผ่าน
ไม่มีนะเออ
จับ
คนนี้จะชื่อชิรายุ
เนี่ยวันนี้แม่ง เหลือแดงจริงว่ะไม่ใช่วันของกู
ที่แหวน
เป็นคนนี้จะเป็นชื่อเป็นชิรายุ
ชัดๆเลย ไปแล้วกัน
แล้วก็เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง ตัวออกหนึ่ง กอการ์ดจากกอง หรือในหลุมสองใบ ทุกคนเลือกสองคนนี้แน่นอน9
ที่อะไรอยู่
เป็นชิรายุอ่ะตอนนี้เจ้าชื่อชิรายุ
อ่ะเทคแวนกัน
เก็บคิว
หาเกรดสาม
ยักษ์กู
ถอดโซ่ครับ
ติดบัว
เยอะจัง
ทุกคนคือฮิวงะ
เยอะเหลือเกิน
แจก นายจะลง5,000 5,000ก็เอาไว้ตอนนี้
เทคเยกิ บาสหนึ่งทิ้งมือ อ๋อมันต้องมีตัวในสนาม
มีอยู่แค่นั้นนี่ เฮ้ย
ต้องมีตัวในสนามด้วย5ใบหรือมากกว่า
น้องมันเล่นท่าเกียร์แล้วนี่หว่า จะก๊อปได้คนหนึ่ง
ฮาว
เดี๋ยวแสดงว่าตะเกียร์เล่นผิด
ไป แค่นี้แหละ
ต้องมาที่หลัง
โทษที
12
ต้องมาทีหลัง
ก็ 7,000
ต้องลง
เดี๋ยวก็สเปลฮาวต่ออีก
หมา
เดี๋ยวเอา
สเปลฮาวก่อน
ก็พี่ลบผมว่ามาเลย
แล้วก็ไม่การต่อยอ่ะ
ไม่กะแล้ว
1,700ขอเล่นท่า ตัวคนนี้คิวหนึ่ง ขอเล่นท่าเดี๋ยวไม่ได้เล่น
หมาพลังเท่าแวน เทคแวน
โอ้โห
หายเฮกิโว
โอ้มันเข้า เปล่าจะกดก๊อปคนนี้
ทุกคนคือฮิวงะ
มันจะลงไอ้นี่มาใช่ไหม
เทคเฮกิโว
สมมุติตัวหนึ่ง ทิ้งใช่ป่ะ แล้วก๊อปอีนี่ลงมาอีกรอบก็จะลบหมื่นแทนละ
เด็กแพ้ทาง
ฮิวงานทุกตัวพลังบวกตัวละ10,000
หรอ
ที่เด็กแพ้ดาว
มันโดนเวฟใช่ไหมล่ะ
ใช่ผมว่าผมสู้เลย
ทำได้แค่นี้แหละเว้ย ไม่เสิร์ชแล้ว
ไม่ได้เล่น ต้องหยุดมานั่งเล่น กี่เดือนก็ไม่รู้
ขยับ
นะเลนนี้เบาสุด 17
ไม่อีกไม่กี่วันก็ไม่อยู่แล้ว
ฮะ
อีกไม่กี่วันก็
แวน
22
ไม่กี่เดือน
เดี๋ยวจะให้รีบไปไหน
นะแวนตี
ปล่อยฮะ
แล้วธันวาแล้วเนี่ยพี่
นะ
ธันวาแล้ว
นี่ธันวาใช่ไหมใช่
ธันวาแล้ว
อ๋อ
โอ้โหวันนี้แม่งสุดยอดจริง
มาวันที่20 นู่น
แต่แค่กี่วันเอง
แบดดี
นี่แม่งล้างตาล้างตาปล่อยให้ไปไว
เวลี่แบด
อย่างแย่อาตี
ๆไม่อยากรู้อาร์ต
ผมไม่เล่นยูวานเลยผมเล่นเมกาแล้วกัน
22
32ครับผม
แต่
22อีกที
แม่งชุดแม่งสั่งไว้ซะเยอะกว่า
ขออีกทีแล้วกัน
แล้วเวลาไหนมาเล่น
เอา
พลังมันเท่าไหร่วะ
ไม่มีเวลาพักผ่อน
32แล้ว
22 27
หา
27แวน
ผม32
ผ่าน
ของได้เข้าไปของได้กันเลยนะครับ
เออกว่าจะมา
ไอสัตว์แพ้ละอย่างนี้
ครับ
เจียน
จังหวะไม่ได้วะ
ข่าวดีคือเรียนอีกเหรอวันพรุ่งนี้ 11 โมงเข้าไปที่ไปบ่าย
คอโซ แฮร์รี่เลย
2 วันพรุ่งนี้วันที่แข่งเข้มไม่ใช่ทีมเลย
ไปเลยอยู่ในหลุมไป
พูดตั้งแต่แรก เฮ้ยเรียน
1
UA ไง
2 3แล้วก็4
ไม่ UA อ่ะตอนแรกอ่ะเขาคุยกันว่า
มาให้คอได้กี่ตัวนะ
คอชื่อต่างกันนะ
มีแค่อารีนา
อ๋อ
สรุปวันอาทิตย์มีแข่งคราวนี้
4ใบ
ตัดแล้ว
เอาหรอคือแค่อารีนาเมื่อกี้
เดี๋ยวอนาคตมีอีกมันจะมีตัว2ตัวมั้ง
ตอนแรกอ่ะ ในประกาศคือมีแต่พี่ก็บอกไม่มีก็นั่งงงมันไม่มีได้ไงแล้วก็ประกาศ
จะมาเพิ่ม ดูก่อนนี้
เราก็ประกาศเองทำไมเราไม่มี
ตัวหนึ่ง
อนาคตนี่เราขึ้นดีแล้วยังไง
เริ่มจะใกล้ขึ้นแล้วไงเดมหนึ่ง บุกมือแล้วก็เอาฮิกิโวเข้าเอ้ยไม่ได้ฮิกิโวเข้าโซไม่ได้ดีกว่า
หายแล้ว
เข้าปุ๊บนี่
ไป
ได้ไอ้นี่พีเอาสเปลหาเข้าโซ
ลง
เกือบแล้วเกือบไปช่วยให้เขาเตะฟรี
คือพลังของ ฮีโร่อวกาศนี่แล้ว
กับดาวนามิกอะไร
ไม่ใช่ดาวดาวเมก
อินเทอร์เน็ต8
ไม่ผิดเด็กเป็นเล็ก
เลย ก่อนหลังไม่เริ่มไม่เริ่มไม่เลือกไม่เลือกแต่ก่อนหลัง
ไม่มี
ก่อนเลยพี่
เออ
หัวจริงเกิดหนึ่งไฟเตอร์
เทิร์นรออุ้ย
ไปเลยพีเจียนฉันเลือกนาย19ใบ
สตาร์ไฟ อะไร
หมื่น
เข้ามา
เปลี่ยนล่าง
ไม่ค่อยอยากไป
เก็บขึ้นมือ
เข้ามา
7,000
แล้วปล่อย ก็เข้าจริงๆนะที่พลังงาน
ไม่มีเป้าเลย ไม่ค่อยอยากให้เลย
Excel 1 แต่ซ้ำที่สเตจ
ไป
เราไม่มีเหมือนกันนี่เรา
อะไร
ไม่มีตัวใช้บ้านนี่
แวนวิ่งก่อนฮะ 35
ไม่ใช่บาสเลยแทบจะไม่ใช่บาสเลย
อ้าวเหรอเอางั้นเราต้องอัดให้ตาย
แล้วก็พูดว่าหมดอ่ะ
กาดดีกว่า
ไอตัวหลังจะได้อันตราย
ตีครับต่ำกว่า 8,000ผมขอเจอหนึ่งใบ
เอาพลังให้มังกรเลย ไปเลยมังกรฉันเลือกนาย 52,000 คี
ก็มีต่ำกว่า 8,000 นะ
เล่นกันอย่างนี้เหรอ
ต้องโดนอะไรเงี้ยกาดไม่ได้พลัง
ถ้ามังกรตาย
โอ้
ลง
7อันนี้27
32
37
เล่นแบบเล่นไปทิ้งนะ
ไม่พอ เฮ้ยเดี๋ยว
9,000
22
อยู่ดีทิ้งเก่งแล้วโดน
37
อีก5,000ครบ
ใช้เพื่อเช็คดอทิกเกอร์
ทำไมพี่ได้ฮิกเกอร์อยู่
ผ่านเลย
อ้าวไอ้เหี้ยพอซะงั้น
มันก่อนของพี่เหรอ
แต่ตีแม่งไม่ตายอยู่ดี
คืออะไร
เฮ้ยมีดิหวัดสวยเลย
ถ้าวันนี้มีเงินในมือคงไม่ใช่อย่างนั้น
เฮ้ยยังมีอยู่ดิหวัด
ก็ใช่ไง
ทุกคนคือ
ลบไลน์
โอ้แล้วก๊อปลูกเกดด้วย
ครับจบแล้ว
3-2 ดึงก๊อปได้หมดเลย
หัน
โอ้ โอ้ my god
ก็ คิว เข้าโซหงายแดมลบอีก8,000
ไปเลย
เสียงปรับไปทางนั้น23เลย
ทุกคนคือ
เทคแวน หาเกต2สเปลฮาว ถ้ากูนับไม่ผิดต้องมีอีกใบกดเท
สองเดียว
ยี่เดียว
คสเปลฮาวต่อ
เกตามก่อน
โอเค
12นี่ไม่ใช่
ลาก่อนบอดสุดน่ารัก
25
อ้าวฮิวงาล่ะ
25 9,000
คิดถึง
ต้องให้20,000
พอ2ปุ๊บแล้วก็
พลังเท่าแวน
นิดเดียวนิดเดียวเก็บก่อน
มาแล้วก็เตะ
25
เฮ้ยขอลำอีกนิดนึง
ปล่อย
ตามได้
ก่อนคัตตบัสหนึ่ง เทคเยกิ ทุกตัวบวกหมื่น
ฮิวพลังค่า
แม่งก็ฮิวบ่อยเพราะว่าทั้งนั้น
เทคแวน ถอด 3กลับเข้ากองให้หมด
บอสง่า
ไปซะละ มาเกียร์เดียวจากเก็บมาครบ
เท่าไหร่
ย่า
หายตัวไปแล้ว
ทำได้แค่นี้แล้วเว้ย
29
29
ตี
อันนี้ลบอันนี้
ปล่อยพี่
ผมจัดการให้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อลบไปแล้ว
ลบไปแล้วเหลือ3,000เลย
อันนี้เอาออกนะ
ฟอนต์
โอ้
29กับโอ้ยังต้องให้20,000 ให้
ไม่ใช่ด้วย
22 32 32แวน32อีกที
ไม่หน่อยแล้ว
จบครับ
ปล่อยตาย
ก็เก็บ
แฮร์รี่ ลงเลย
ผมว่า
27
ลงเลย
สกิดเนี่ย
โอ้สกิดนะเดี๋ยวสกิดนะเดี๋ยวสกิด
37
42
เกียร์ดำไหม
37
เอ้เอาจริงดิ
ชิวไปเลย
ไล่ไม่จนเลย ถ้ามันไม่ได้ฮิวนี่น่าจะชนะแล้วเนี่ย
ก็ได้จั่ว
นี่ไงเฟิร์สวิน
สำลักเลยเหรอ
เชียว
ไม่ first แล้วแพ้แล้วเนี่ย
อ๋อ
เออ
หมดแล้ว
แปลงร่าง ย้อนกลับไปสู่
ยังไม่ได้สักทีเลย first win วันนี้
เดี๋ยวนะขอดูก่อนทิ้งอะไร
เจียนมีพี่เจียนไม่มีช่างมัน
ระหว่างทิ้งมือกับทิ้ง
ไปเลยพี่เจียน หมด
ทิ้งอะไรฮะ
1 2 3 4 5ครบ5ตัวแล้วนี่หว่าโอเคแถวหน้า3,000ไปเลยพี่เจียน42,000
โอ้โหไอ้เฮียแม่งตีเว็บแรกกูอากาศไม่พอแล้วไอ้สัตว์
หนึ่ง สองไป
อะไร พี่หมี
เอาคนนี้ เอา แบบ ไม่ต้องก๊อปคนนี้ก็ได้ ก๊อปเมด